สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ช่องวันวานอินดี้ฟาร์ม คอนเซปต์ของช่องก็คือก้าวตามรอยพ่ออยู่แบบวิถีพอเพียง พึ่งตนเองแบบยั่งยืนค่ะ วันนี้วันวานจะพามาเก็บพริกนะคะ พริกกะเหรี่ยงค่ะ ที่วันวานปลูกไว้ด้วยการหยอดเมล็ดค่ะ เพื่อให้ลำต้นของพริกกะเหรี่ยงแข็งแรงและอยู่ได้นานนะคะ เรามาเก็บพริกกะเหรี่ยงกันเลยค่ะ วันนี้วันวานจะ เก็บพริกกะเหรี่ยง ไปขายที่ตลาดนัดนะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเก็บพริกเสร็จแล้วเราก็มาบรรจุถุงกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีถุงพลาสติกแล้วก็ ใบตองค่ะ ใส่ประมาณขีดหนึ่งค่ะ เราไปชั่งดู ขีดหนึ่ง เมื่อบรรจุได้ขีดหนึ่งแล้วเราก็มา แพ็คถุงค่ะ พอแพ็คถุงเสร็จแล้วนะคะ เพื่อกันไม่ให้มีละอองน้ำหรือละอองอากาศนะคะ แล้วก็มาเจาะ รูอากาศ ที่ถุงค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ มาใส่ฉลากเบอร์โทรของเรา ฉลากโลโก้ของเรานะคะ เพื่อความสวยงามและเพิ่มมูลค่าค่ะ แล้วก็เพื่อความจดจำของลูกค้าค่ะ ที่ชื่นชอบของเราที่ชื่นชอบสินค้าของเรา เผื่อบางทีแบบว่าลูกค้าต้องการของเราเขาก็ โทรหาเราได้ค่ะ เพราะว่าเราใส่เบอร์โทรไว้ในที่ฉลากของเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้วันๆก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้วันวานด้วยค่ะ ช่องวันวานอินดี้ฟาร์มค่ะ คลิปนี้วันวานก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ